แป้ง อรจิรา หวานรักสามีพันล้าน ที่ผ่านมานั้นคู่รักสามีภรรยา ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ นับตั้งแต่มีข่าวเรื่องการมีลูก จนกระทั่งเจอหน้าลูกสาวสุดน่ารักน้องเลอา สาวแป้งก็มักจะใช้ภาพสติกเกอร์รูปหมีปกปิดใบหน้าฝ่ายชาย เวลาที่ต้องออกสื่อ จนหลายคนอดสงสัยและอยากรู้ไม่ได้ว่า ใครกันหนอที่โชคดีได้กุมใจนางเอกซุปตาร์ ฉะนั้นจึงถือได้ว่านอกจากงานนี้จะเป็นการเปิดตัวคุณสามีออกสื่ออย่างเป็นทางการแล้ว แฟนๆ ก็ยังได้เห็นอีกหนึ่งโมเมนต์และบทบาทความน่ารักในชีวิตคู่ของแป้งอรจิรา กับไลโอเนลี ที่หวานชื่นลงตัวสุดๆ อีกด้วย แต่เมื่อไม่นานมานี้แป้งก็ยอมใจอ่อนเปิดหน้าสามี เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทอารียาคอร์ปจำกัดให้เห็นกันถ้วนหน้า ล่าสุดสาวแป้งได้เปิดใจผ่านรายการ มาอวยสามีนักธุรกิจหนุ่มชาวสิงคโปร์ พร้อมเผยถึงสถานะความสัมพันธ์จากเพื่อน จนได้ขยับมาเป็นแฟนในช่วงโควิดเพราะความเหงา และเปลี่ยนจากสถานะแฟนเป็นสามีภรรยา รวมถึงการมีลูกสุดน่ารักที่ทำเอาแป้งต้องยอมรับว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ
I don't deny there's some strange.